สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องครับเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาลใหม่ของประเทศสหรัฐอเมริกาของทรัมป์ 2.0 นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายเรื่องความหลากหลายความเท่าเทียมและผสมกลมกลืนกันนโยบายตรงนี้ครับมีผลกระทบต่อในเรื่องเกี่ยวกับค่ายผู้ลี้ภัยที่อยู่ในประเทศไทยทั้ง 9 แห่งนะครับเราเห็นครับในตามข่าวต่างๆว่าจากการเปลี่ยนแปลงตัวนโยบายของรัฐบาลของทรัมป์นั้นทำให้เงินบริจาคต่างๆนั้นได้อยู่ชะงักลงได้มีการระงับลงโดยรัฐบาลของทรัมป์ที่บริจาคให้กับ องค์กรภาคประชาสังคมและรวมถึงองค์การระหว่างประเทศในค่ายผู้ลี้ภัยเราเห็นครับว่าผู้ลี้ภัยตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้ารับการรักษาพยาบาลต่างๆนานาได้ต่อไปในอนาคตจะหนักกว่านี้ครับท่านประธานครับเพราะเรามีทั้งหมด 9 แห่งอยู่ใน 4 จังหวัดของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าเป็นแค่คนสัญชาติพม่าที่อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยแต่จริงๆแล้วถ้าผลกระทบมันหนักกว่านี้จะทำให้ผู้ลี้ภัยทั้งหมด 80,000 คนนี้ต้องออกมาข้างนอกและมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยเช่นกันและรวมถึงในเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตอนนี้พวกเขาเนี่ยต้องแบมือขอรอเงินต่างๆในการบริจาคทั้งหมดเนี่ย40 กว่าปีแล้วเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับท่านประธานครับเราต้องถือโอกาสตรงนี้ที่รัฐบาลสหรัฐเปลี่ยนแปลงเรื่องเงินบริจาคตรงนี้ทำให้เราสามารถที่ทำให้การทำงานด้านมนุษยธรรมยืนด้วยขาตัวเองให้ได้ผมได้ขอหารือท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีช่วยเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวนโยบายการดูแลค่ายผู้ลี้ภัยทั้งหมดทั้ง 9 แห่งตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอน 4 แห่งตาก 3 แห่งกาญจนบุรี 1 แห่งราชบุรี 1 แห่งและไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จะต้องใช้พรบตรวจคนเข้าเมืองมาตรา 17 ในการที่อนุญาตให้คนเขาเหล่านี้ 80,000 คนนี้สามารถที่จะทำงานได้ถ้าจะสามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้เป็นการชั่วคราว และขอหารือท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อจะประกาศกฎกระทรวงแรงงานออกมาให้เขาสามารถที่จะทำงานได้อยู่ในประเทศไทยจนกว่าเขาจะสามารถที่จะหาการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนได้เขาจะสามารถถ้าเขาสามารถทำงานได้เขาจะสามารถช่วยทำภาษีให้กับประเทศไทยร่วมพัฒนาประเทศไทยและเขาสามารถเข้าถึงสวัสดิการต่างๆด้วยตัวเขาเองเขาจะไม่เป็นภาระครับต้องเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังให้ได้และจะทำให้เราประเทศไทยเรามีบทบาทที่ดีในเวทีระหว่างประเทศขอบคุณครับท่านประธานครับ